ปานต้นแจวถึงตามวนเอานางอติตากันยาปัตนาจาดอมกันมาหา ก็กล่าวเป็นโอโรชากถาอันสุดอันสอยหน่อยหนึ่งบรบวน โต ยวันทุยสการเทมันทันโตกินเจมิตตาจา นานาเจนตามพุทธนามาโจ ดังนี้เป็นคำพิกามิ นุราเพียโขทั้งหลายพระตถาคตาหำเพิ่งปัจจุบันอันดวงแล้ว ทางนั้นจะกล่าวถึงพระผู้สวาชนจา ขอใจนารกเมื่อเท่าข้างบำเบาคือผีใจบ่ดีหูบเข้าเมามาได้นั่งนุ่มนาว ถ้าบวมขวงบวงบ่าเมียนมนาเบียด เวียนใจมันก็จำเท่าไปหลงไปประเทศหอย ที่อันดานตัวทรงเพศสร้างสมณธรรมมันก็ขอของ จอมทำรูปเท่าพระเวสสันดรบัว แกนเงาย่อถวยอาจจันทั้งหลายหมายมีเสียงเนืองนั้นบอกขาด สายฟ้าปานผู้พี เพราะว่าพามเกเรกิวโกด กาทำให้โหดสองสีบางนั้นเทวทัตโตก็หากแม่นเทวดัตเทรากทำเว้นสุศาสตร์ปอแก่พระบาทไตรติราช พระตถาคตาบ่มีใจโกนาสักหยาดหมดเสียงศาสตร์ไปสู่อเวกีธานีในกรามบันเนียม เนนา สุยสกาชยา อาเมตตานมานั่งผู้ใดนั้นโสด หน้าซอยโสดโสภาสื่อว่านางอมิตตานมนาได้พามเท่ามาเป็นผัว เมื่อนางหัวแย้มแย้มสองพายแก้มดังท้องปอง นี้ก็บ่ได้กี่ให้หนีพามติดตนวันนั้นบ่แม่นคนใดใครตั้งนากินจีนา มานามิกาก็หากแม่นนางผู้มีมายาแห่งหอหุ้มตองตอง พาบุญเนื่องวัตถาคตาแผ่นดินโนด บ่ได้ยายองไม่ไปใหม่ในอเวกีธานีในการามเนม แน่นาง เจตบุตโต อันมานายพานเจตบุตรตนบริสุทธิ์ด้วยปัญญาตาเดินถือนาไกกลัวเดินดงบางนันจันโน ก็หากแม่นมหาสันนามาตอันเป็นนายมาแก้ววรคันธกาสมภารศักออกบวช นอดได้สืวาสันนาเทราในกรามบันเนอจุโตอันบาราบทอันปรากฏในคีรีสุวาจุตรสี บางนั้นก็หากแม่นนา มหาสารีบุตรตนบริสุทธิ์ด้วยปัญญาเกิดมา ได้เป็นสาบกกำขวาแห่งกูพระตถา คาตาในกรามบัดเน วิสุกัมโมอันบาวิสุกัมเทพวุตตนทราชโหหพังพระราชายาแห่งพญาอินทาธิราช หลงมานิรเมตยังบาบนาสาราทั้งพาลามากมาย ใบให้แก่ขติยาราศีบางนานนักแม่นางมหาโมคคัลลาตนมีเดชอนุภาพภาพโลกา เกิดมาได้เป็นสาบกกำสายแห่งกูพระตถาคตาในกรามบันเน และนา จะโกวันบามญาอินทาธิราช ตนในหาฝนแก้วเกตปาการตกลงมาบำเพ็งสมภารโพธิราช บางนั้นก็หากเป็นอนุรุทธาเถระในการามเน และนา สนใจโย อันบาพญาศรีสนใจตนประเสริฐดำเนินกว่าเศร้าสีพี่บางนั้นคือบาพญาศรี สุโธธนามหาราชอันเป็นพอพระตถาคตะในกรามบัดนี้และนามพุทธติอันบานางพุทธดีอันเป็นเมียนอเท้า ยศตัวดาวเมืองไก่ชื่อว่าบรมมาศรีสนใจเวียนป่า คือว่านางศรีมหามายาผู้พันแผ่วได้เป็นแม่แก้ว พระตถาคตะและนาได้ไปเกิดในสันป่า ดูสิ ท่านี้ในกรามบันีนามาชี อันบานางแก้วราชมาชีอันเป็นโลกสาวสีพญามันตราชชื่อว่านางน้อยนาชายา ได้มาเป็นเมียพานรเทพาธิราชอันเจ้าสีพี่นราชหากกำจัดหนี ไปบวช เป็นที่ในคีรีป่าไม้บาง นางบราแก่นไทยองค์เดียวคอยไปติดตามสีเสดียวสมพบาท นำไปตามปฏิบัติไทยที่รานผัวควร บางนั้นบัดนี้บอก ใส่แม่นคนใดใครตั้งหน้าคือว่านางแก้วยอนา ฝ่าเมีย ชื่อว่านางสุนทราพิมพางามแงอันเป็นแม่แห่งเจ้าราหุลกุมารในกรามานี และนาชาลีกุมารโลอันบาเจ้าชาลีกุมารลูกสมภารภูวนาถ ผ้าบาทไทยที่ราชให้เป็นท่านแจจุยสกภามันนันก็หากแม่นเจ้าราหุลกุมารสมภารตนตกแต่งบวชแล้ว ก็หากแม่นแก้วผู้พระตถาคตาในการนามบันเน และนาง กันหาชินาทวนดังนางกันหาอ่อนหน่อย อันเป็นน้องลาซอยสารีส้นจกผีเอาจากของไงยางเชียนรวม โอ้ วันนั้นนักแม่นนางอุบลบรรณาปาน แต่งโสมเจ้าแก่งเขียนมาทั้งหูตาบิลาดเขียวก่อนขาดก้อนส้มกอก ข้อกอมแกนทั้งนมเต่าแต่งเป็นที่สวรรค์เข้าใจไส้ไปเห็นหลายอยู่บ่ได้ แด่ดินใหม่แสนกระสันนอนฝันแผงกอดใจจงจรเฮโหนเพราะว่านางได้กระทำกุศลผลบุญมากใจจอหากสมบานเพื่อว่านางได้ให้ท่านผาดอกคำแต่ชาติก่อนบุญนันย้อนนำลงอานิสงส์ผาดอกคำมาปั่นแปงสมเจ้าแข่งสาวสวรรค์ ลดกระจวนจันหอมเหินไปเห็นแล้วเสื่อนดานาใจ แม่นมามีถูกในใจกังแก่นก็หายล่างคนดื่มแรงง่ายมาเดียวพอ ต่อลูบหกหอดอมได้ มีใจหมายหักคอตั้งใจต่ออยากเป็นสองล่างคนปองห่างโซ่ แหนงโศกันใจตายกินอยากบาย โลมโลภจิตอยากจบหนาวมาสูงเสียงเรือ ลมตัวตุเกตทั่วดาวเทศเมืองไกลผงเบาไทย นมโซกลมพร้อมสิ่งกันหลงลิงเห็นนางลุยเห็นเดียวว่าจักเป็นโทษ นางจึงลาปริโภนเยาเยื่อเฮือนเสียนี้มาบวชดัวได้ชื่อว่านางอุบลบรรณาเถรี เอกคูนี้ในกาลามณีสันติ สาหันทายุ โยธาหารทั้งหลายหกหมื่นนาสอยเสือน โสมงามเกิดมาตามบาบาทเจ้าจอมนานประสีบางนันบัดนี้คือว่าบริษัททั้งสี่ ผู้มีบุญสมภารบ่ประมาทตั้งอยู่ในโอวาทกูพระองค์ได้ทรงสมานา ธรรมเป็นปฐมในสำนักบรมศาสดาในกรามณีนาเบสันตาดู ราชาอันบาพญาเวสสันดรตนใดใดมีใจอันประกอบด้วยกุณา ปรารถนาเอาสัพพัญญุตญาณดวงพันแผ้วให้ลูกแก้วและมีหักเป็นท่านในเขาวงกตปัปตตกิลี เพื่อจะถือเอายังยอดท่านบารมีดวงยิงเพื่อจะให้ได้ ตาตาพัญโยเป็นคู่ไต่ต้องโลกน้ำสัตว์ให้พ้นจากโอกาสงสารนั่นอาหังเอวัง คือองค์กูพระตถาคตาตนก็ทำให้เป็นประโยชน์ โปรดสัตว์ทั้งโลกให้พ้นข้ามโอฆะสงสารให้ ได้ถึง เมืองแก้วกาวคืออุตรมหา นิพพานอยู่ใจใจ บ่ในขาดสายในกระรามบันเนีย แดงนา ตุมเมภาวันตา อันมาท่านทั้งหลายเมื่อจักฟังธรรมอย่าได้เดียวหลังแลยออย่าอาปากอย่าได้งวกงาเจรจาตุมเหภวันตาอันมาท่านทั้งหลายเมื่อจักฟังธรรมอย่าได้ทรงมาลา ประดับดอกอย่าได้ใส่ผ้าพอกเขียนหัวให้ตั้งตนตัวให้สืบฟังแล้วจือจำเอา ไว้ในใจทุกตนทุกคนเท่ามันเถินกากาลากันดังอันประดับประดาไปด้วยคาถาสี่สิบแปดพระคาถาก็แล้วตอนนี้ ที่ของอ่างดังไทยแน่นอน เด้อ